พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ ผบ.ตร.เป็นประธานในการแถลงข่าวการตรวจค้นจับกุมหัวหน้าขบวนการทุจริตสอบเข้านายสิบตำรวจพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าจากกรณีข่าวเมื่อปลายปีที่แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า มีข่าวว่ามีการเผยแพร่เฉลยข้อสอบนายสิบตำรวจซึ่งเมื่อสืบข้อเท็จจริงพบว่ามีมูลและรู้ว่ามีขบวนการทุจริตข้อสอบจริงจึงให้ทางกองบังคับการปราบปรามทำการสืบสวนสอบสวนต่อเพื่อให้ทราบถึงเครือข่ายเบื้องต้นทราบว่าเครือข่ายมีประสบการณ์และเคยทำมาหลายครั้งแล้วเมื่อทำการสืบสวนต่อทำให้สามารถขออนุมัติออกหมายจับได้ทั้งหมด สิบแปด หมายจับกุมได้ สิบสี่ รายและนอกจากนี้เครือข่ายดังกล่าวมีข้อมูลหลักฐานว่าไม่ใช่มีแค่การทุจริตสอบตำรวจอย่างเดียวแต่มีการทุจริตสอบข้าราชการท้องถิ่นด้วย
เราก็มีข้อมูลหลักฐานว่าไม่ใช่ เฉพาะที่จะทุจริต การสอบของตำรวจอย่างเดียวนะครับทำเป็นกระบวนการ ทำทั้งเรื่องของการสอบของ เจ้าที่ของรัฐในด้านต่างๆรวมถึงท้องถิ่นด้วยนะครับที่เขา สมัครมาเป็นข้าราชการท้องถิ่นต่างๆนะครับซึ่งถ้าขบวนการนี้หลุดรอดไปได้เนี่ยจะเกิดความเสียหายในระยะยาว
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ยังยืนยันด้วยว่าการจับกุมขบวนการทุจริตครั้งนี้ซึ่งมีผู้ต้องหาเป็นผู้สมัครสสของสองพรรคการเมืองใหญ่ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งเพื่อลดความน่าเชื่อถือแน่นอนแต่ดำเนินการตามพยานหลักฐานที่มีโดยเฉพาะเส้นทางการเงินที่มีไปถึงผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คนเป็นรูปแบบการโอนเงินไปยังบัญชีต่างๆโดยการเข้าจับกุมเป็นไปตามพยานหลักฐานที่มีไม่ใช่การเจาะจงเวลาก่อนวันรับสมัครสสแน่นอน โดยกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องในการทุจริตมีตั้งแต่กลุ่มนายหน้าและผู้เข้าสอบตามหมู่บ้านต่างๆเมื่อได้ตัวผู้เข้าสอบทำให้สืบไปถึงตัวนายหน้าไปจนถึงตัวผู้นำโพยข้อสอบมาให้ผู้เข้าสอบซึ่งการเรียกร้องค่าตอบแทนมีหลายราคาตั้งแต่ สองแสน ถึง หกแสน บาทซึ่งโพยคำตอบมีหลายรูปแบบทั้งโพยตัวเลขมีการเฉลยข้อสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ สี่ ชุดโพยคำถามและมีคำตอบเป็น keyword สั้นๆซึ่งให้ผู้เข้าสอบจำไปตอบ ในส่วนของกองบังคับการปราบปรามทำการสืบสวนสอบสวนจนพบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ร่วมกระทำความผิดส่วนแรก สิบแปด รายและทำการขยายผลไปถึงผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องต่อไปส่วนมาตรการป้องกันการทุจริตในอนาคตผบ.ตร.มีคำสั่งให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามส่งกำลังพลสนับสนุนเข้าร่วมเป็นกรรมการข้อสอบอีกหนึ่งหน่วยจากเดิมมีจเรตำรวจแห่งชาติร่วมเป็นกรรมการอยู่แล้วมาตรการต่อมาคือลดจำนวนสนามสอบข้อเขียนเพื่อให้ง่ายต่อการกำกับดูแลสุดท้ายคือการเพิ่มความเข้มงวดการดูแลข้อสอบในทุกขั้นตอนตั้งแต่ออกข้อสอบส่งตีพิมพ์ข้อสอบและกระจายสู่สนามสอบซึ่งความคืบหน้าล่าสุดมีรายงานว่าผู้ต้องหาทั้งหมดได้รับการประกันตัวเรียบร้อยแล้ว